รื่องไอ้ละครอันนั้นเห็นพี่แอนบอกว่า
ครับ
โหดมาก โหดมากแต่ปิดกล้องไปแล้ว
มันยาว ถ่ายกันนานนานแบบเป็นปีอะฮะ
ค่ะ
ก็เนื้อหามันโหดอยู่แล้วอะมันก็ dramatic มาก มันก็แบบเราก็เข้าใจเขาอะคือ อาจจะ ผมอาจจะโดนเค้นมาแนวนี้มาเยอะมั้งก็เลยแบบอาจจะไม่ได้แบบกระทบ ขนาดนั้น แต่ว่าก็ยอมรับมันก็เห็นบางมีถึงขั้นแบบพี่แอนเขาแบบไม่ไหวอะคือแบบ ไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยคือมัน emotional ล้นจนแบบ ก็ตกใจเหมือนกันนะเราก็เห็นต้องแบบโห ต้องแบบไป ช่วยแบบให้กำลังใจแบบเออแบบ เออ take it easy แบบสบายๆก่อนนะอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจอ่ะมันแบบ และเรื่องมันโฟกัสไปทาง ตัวละครผู้หญิงด้วย ที่รู้สึกว่าโดนหักหลังโดยสามีเขาใช่ไหมฮะมันไปเล่าฝั่งเขา มันก็เลยมันแบบยิ่งเก็บกดสำหรับเขาอ่ะ
แล้วอย่างฝั่งเราล่ะโอ้โหเอาคนรักครอบครัวมาเล่นแบบนี้
<laughs> โหเล่นยากมาก เล่นยากมาก เข้าสู่ตัวละครยากมาก ไม่หรอกคือ เราไม่เคยคิดจากมุมของเราอยู่แล้วพอเราเป็นตัวละครเราก็คือ มันเป็นชีวิตของเขาไม่ใช่ชีวิตของเราเราไม่ เราถึงแม้ว่าบางทีมันก็อาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่มันติดกลับบ้านไปหรือจากบ้านเราติดเข้าไปที่ตัวละครนั่นคือมันธรรมชาติของคนเราอยู่แล้ว แต่ว่า โดยรวมนี่คือเราแยกแยะอยู่แล้ว คือบางทีเรามองกลับไปที่ตัวละครเราก็แบบ คิดจากมุมผมว่ามันทำอย่างนี้ได้ไงวะมันเป็นคนอย่างนี้ได้ไงวะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็ต้อง create ตัวละครแล้วเราก็ต้องตีความจากมุมมองของตัวละครว่า เราก็ไม่อยากจะให้มันเป็นตัวละครแบบ มิติเดียวที่แบบแค่เป็นคนชั่วเฉยๆเราก็ต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมเขาต้อง ทำอย่างนี้กับภรรยาเขาทำไมเขาถึงมีคนอื่น เราก็เชื่อว่าคนเราทุกคนเกิดมามันก็ไม่ได้เป็นคนเลวหรอกมันก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเขามาถึงจุดนั้น ก็ต้องหาเหตุผลเอา
แล้วอย่าง character ที่ติดกลับไปอะไรเงี้ยมุมไหนบ้างคะพี่
มันก็ ทุก character ที่ผมเล่นนะบางทีมันก็จะมีแบบ ท่านขุนก็ติดกลับไปบ้างบางทีมันก็เป็นตัวละครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบติดกลับไปเป็นแบบ เหมือนไปใช้อะไรกับคนอื่นแต่มันอาจจะเป็นเพราะมันยังอยู่ในหัว แล้วเรายังแบบคิดถึงบทคิดถึงสถานการณ์ แล้วบางทีเราอาจจะแบบ ผ่านซีนที่มันแบบอะไรแรงๆกับอย่างพี่แอนเองอะไรเงี้ยอย่างที่เราเล่าให้ฟังว่าบางที เขาก็ได้เจอบางซีนที่เขาก็แบบถึงจุดขีดแบบสุดของเขาเหมือนกัน เราก็แบบ เราก็จะจำหน้าของเขาที่เขาแบบเขาทรุดเขาไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะมันก็อาจจะมีแบบ ติด มันไม่ใช่ถึงขั้นว่าความทุกข์แต่มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่แบบ มันรู้สึก มันอาจจะเป็น รู้สึกสงสารตัวละครมั้งมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่สงสารว่าทำไมมันต้องทำกันอย่างนี้อะไรเงี้ย
พอมันปิดกล้องไปแล้วเหมือนโล่งไหมคะหรือว่ามันไปกดดันเรื่องอื่นอีกว่าเอ้ยกระแสจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเอาจริงๆเรื่องกระแสนี่ผมเป็นคนสุดท้ายที่ควรจะคุยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เป็น หนึ่งคือไม่ได้เก่ง ทางด้านสร้างกระแสอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ติดตามเรื่องกระแสก็เลยแบบ มันผมเชื่อว่ามันเป็นหน้าที่ของ ฝั่งทีม marketing ใช่ไหมครับมันไม่ใช่หน้าที่ผม แต่ผม ก็รู้สึกโล่งอะว่าแบบอ่ะมันจบแล้ว1 ปี ที่ต้องอยู่กับตัวละครนี้อะไรเงี้ยก็ มันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ up and down อะไรเงี้ยมันก็มีช่วงที่แบบดีมีช่วงเอาพูดกันตรงๆมันก็มีบางช่วงที่เราถกเถียงกัน ในทีมงานเองหรืออะไรก็ว่ากันไปมันหลายความรู้สึกในระยะเวลาปีที่ผ่านมามันก็เลยรู้สึกว่าปิดกล้องไปเราก็ปล่อยทุกอย่างแล้วก็แบบ ก็เป็น ความรู้สึกที่ภูมิใจและ happy ว่าเราแบบเฮ้ย เราจบเรื่องนี้แล้ว
ช่วงนี้ก็เหมือนผลงานหลากหลายมากเลยมันตีกันไหมคะบทนั้นบทนี้หรือว่ามีวิธีการสลัดแต่ละ
ก็
character ยังไงอะ
ไม่ คือมันอาจจะเป็นเพราะ จากหลังโควิดมันเก็บกดมั้งมันก็เลยแบบอยากแสดงตัวนี้อยากแสดงตัวนั้น เพราะก่อนแบบช่วงโควิดตอน ต้นๆเราก็แบบเฮ้ยดีจังเราได้พักงานอะไรเงี้ยแต่พอผ่านมาปีหนึ่งเราแบบเริ่มคันแล้วเริ่มแบบอยู่ไม่นิ่งแล้วแบบเฮ้ย กูต้องไปทำงาน
อืม
กูต้องกลับไปอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ยก็เลยพอกลับมามันก็เลยแบบเฮ้ยบทนี้น่าสนใจบทนี้น่าสนใจก็อาจจะเลยรับค่อนข้าง หลากหลายเพราะหลังจากนี้ก็ยังมีหนังอีก3เรื่องที่ยังไม่ได้ฉายแล้วก็ตัวละครก็แตกต่างกันหมด
อืม อืมแต่ว่าปิดกล้องหมดแล้วหรือว่ามีเรื่องไหนที่
ปิดกล้องหมดแล้วฮะตอนนี้โล่งแล้วตอนนี้ไม่รับแล้วตอนนี้เบรกมาโฟกัสเรื่อง สร้างบ้านสร้างบ้านให้เสร็จ
อ๋อ
ผมไปสัญญากับคุณภรรยาเขาว่าจะเสร็จ เพื่อเป็นเรือนหอให้ ตอนเราแต่งงานกันใช่ไหมฮะแต่มันไม่เสร็จไงก็ตามสไตล์แบบ ก่อสร้างประเทศไทยอะเนาะ <laughs> เขาบอก6 เดือนก็แปลว่า1 ปีอะไรประมาณนี้ฮะ
อ่า เราต้อง
อัน นี้เลยมาเยอะแล้ว
เผื่อเผื่อเผื่อ อ๋อ
ครับก็โฟกัสเรื่องทำบ้านอยู่
แล้วเรื่องแบบปั๊มทายาทล่ะเป็นไงบ้างคะทริปฮันนีมูนปั๊มทายาท
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จะปั๊มอะไรฮะเดี๋ยวอันนี้เอาพูดตรงๆคือตอนเราแต่งงานตั้งแต่แรกเนี่ยไม่เคยคิดว่า จะมีน้องอยู่แล้วอันนี้แบบพูดแบบตรงๆเลย ไม่ได้ติดไม่ได้มีอคติไม่ได้แบบไม่อยากมีหรือไม่ใช่อย่างนั้นคือมันก็คือแค่ไม่ได้คิดที่จะมี แต่ยอมรับว่าหลังจากที่แต่งมาเนี่ยมันก็มีคนทักเยอะเนาะมันก็จะมีคนมาแบบ เมื่อไหร่ยังไงโอ้ยโตไปเดี๋ยวเหงานะ
อ่าฮะ
blah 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 อะไรเงี้ยมันก็ทำให้คิดอะ
อืม
โดนกล่อมไปเรื่อยๆอะวันนี้ทุกวันนี้ก็เนี่ยสร้างบ้านก็เริ่มมีแบบเอ๊ะหรือว่าเราจะมีห้องเผื่อไว้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้พร้อมนะหมายถึงว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่เรา ยังคิดจะทำร่วมกันก่อนก่อนที่จะ เริ่ม ขบวนการความคิดแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือมีความคิดเห็นตรงกันว่าแบบยังก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ฮะแล้วเขาอายุห่างผม9 ปีด้วยใช่ไหมเขาอายุน้อยกว่าผมแล้วเขาก็เป็นแบบ working woman อ่ะเขาก็เป็นคนแบบมีกิจการมี dream ของเขาที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ชีวิตคู่เขาไม่ได้แบบ dedicate ชีวิตมาเพื่อแบบ มาปฏิบัติต่อ สามีอย่างเดียวอย่างนี้ใช่ไหมมันเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากทำในชีวิตแล้วก็ผมก็อยากให้เขาทำผมอยากให้เขาไปสำเร็จในแบบพวก goal ส่วนตัวของเขาด้วย ซึ่ง ในอีก ไม่รู้กี่ปีถ้าสมมติเหลือเร็วๆนี้เหลืออีกนานก็ได้ไม่มันไม่ได้สนใจเพราะเรามี commitment ที่มันเป็น forever อยู่แล้วใช่ไหมเรามี forever ที่จะมาคิดเรื่องพวกนี้
ค่ะ
มันไม่ได้แบบ จำเป็นต้องทำทุกอย่างเดี๋ยวนี้แล้วถ้ากลับมาเรื่องลูกเนี่ยพ่อผมเองมีลูกตอน60กว่า
อืม
มันก็ ใน เราก็ต้องยอมรับด้วยเทคโนโลยีด้วยหลายอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ต้องรีบขนาดนั้น
ค่ะ แล้วถามพอถามเรื่องบ้านขอเจาะลึกหน่อยได้ไหมคะว่ามันโหอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า
ตอนนี้
พยายามจะให้เสร็จสิ้นปี สิ้นปีหมายถึงแบบ
อ๋อ
แอร์ฉ่ำ มีไฟ น้ำไหลอะไร ประมาณนี้ฮะก็หมายถึงสิ้นปี เข้าไปพร้อมเสื่อกับหมอนได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เสร็จทั้งหมดฮะ
อ๋ออันนี้คือเราพูดบอกกับสถาปนิกกับผู้รับเหมาหรือว่าเราหมายถึงว่าเราจะกำลัง
แผนของเรา
แข่งกับการ
มันมีดราม่าหลายอย่างตามสไตล์ก่อสร้างในประเทศไทยอะฮะคือมันก็ตามประสบการณ์ผมไม่ได้จะบ่นอะไรหรอกเพราะว่ามันบ่นมาเยอะละปรงเข้าใจพอเขาบอกว่าไม่ทันเราก็โอเคครับครับครับตามนั้นอ่ะ
หา อืม
พอเขาบอกว่าเดือนนี้เราก็บวกไปอีก3 เดือนอะไรเงี้ยประมาณนี้ฮะก็แต่ก็
อื ม
ค่อยๆไปเพราะมันก็เป็นบ้านที่เราตั้งใจที่จะ เป็นของเราสองคนและเป็นครั้งแรกที่ผมสร้างอะไรที่มันเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เพื่อตัวผมเองอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้มันออกมาให้ดีที่สุด
ค่ะ นอกจากเวลาบานปลายงบ
อ่า
บานปลายไหม
ใช่
บานปลายหมดทุกอย่างฮะคิดไว้คิดเผื่อไว้แล้ว
อ๋อ
เขาบอกว่าเดือนนี้ก็บวกไปอีก30%เขาบอกว่าเท่านี้ก็บวกไปอีก30%ฮะประมาณเนี้ยฮะ
ก็แค่ผู้รับเหมาเหมือนส่งงานช้าเฉยๆแต่ไม่ได้โกงใช่ไหมคะพี่
อ๋อไม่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 คืออย่างที่ว่าเราผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเยอะแล้วเรา เป็นคนที่ทำงานค่อนข้าง ลงมือเองอะไรเงี้ยคือผมไปเป็นคนที่แบบค่อนข้าง ไป ทำเรื่องดีไซน์เรื่องของการออกไปคัดสรรวัสดุที่เราเอามาใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือผมไปซื้อไปทำเองแบบหลายอย่างฮะก็ไม่ได้ห่วงเรื่องโกงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่มันไม่ได้แบบ เพราะจริงๆนะมันคือเราเข้าใจอ่ะเพราะแบบ มันชอบมีคนพูดคำนี้กับ แบบผู้รับเหมาหรือก่อสร้างในไทยนะแต่ว่า บางทีมันเป็น เราไม่เข้าใจเองอ่ะเราไม่เข้าใจระบบตรงนั้นเองพอเราเข้าใจผมสร้างโรงแรมมาผมทำบ้านมาสองหลังอ่ะเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มแบบโอเคถ้าเราอยากได้อย่างที่เราต้องการจริงๆเราก็ต้อง manage มันเองนะ
ก็หวังว่าเนาะสิ้นปี
สิ้นปีฮะหวังว่า
ได้อยู่ค่ะ
เป็นคำถามสุดท้ายนะคะ
ครับ
ก็นั่นแหละจบแล้ว
โอเค จ้าจบแล้วถ้างั้นบ๊ายบายนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบ้านเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอก
ได้เลย
โอเคนะ
พี่อนันดาของกล้องนี้หน่อยนะ